สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะเรามาดูเทคนิคการทำข้อสอบ PISA ความฉลาดรู้ด้านการอ่านกับครูจรัญญากันต่อเลยค่ะ รูปแบบของข้อสอบ PISA นะคะ จะมีอยู่ทั้งหมด ห้า รูปแบบด้วยกันนะคะ แบบที่หนึ่งนะคะก็จะเป็นแบบตัวเลือกนะคะ จะมีอยู่ทั้งหมด สี่ ตัวเลือกนะคะ แบบที่สองนะคะก็จะเป็นแบบเลือกตอบเชิงซ้อนนะคะ จะให้เลือกว่าใช่หรือไม่ใช่ หรือจะเป็นข้อเท็จจริง หรือข้อคิดเห็นนะคะ ต่อไปค่ะแบบที่สามนะคะก็จะเป็นแบบปิดนะคะคำตอบก็จะเป็นคำตอบสั้นๆนะคะ แล้วก็เป็นคำตอบที่มีความชัดเจนตายตัวนะคะ แบบที่สี่นะคะก็จะเป็นแบบปิดนะคะ ก็ให้แสดงความคิดเห็นและก็แสดงเหตุผลนะคะ แบบที่ห้านะคะก็จะเป็นแบบอิสระนะคะ ให้ตอบแบบวิเคราะห์ตัดสินใจนะคะ เป็นการตอบที่เรียบเรียงคำพูดด้วยตัวของนักเรียนเองนะคะ มาดูตัวอย่างข้อสอบ PISA ด้านการอ่านกันนะคะ ในสถานการณ์ที่ครูได้ยกมาให้เป็นตัวอย่างนะคะ จะเป็นเรื่องของการแปรงฟันของคุณนะคะ ซึ่งจะมีส่วนที่เป็นบทความนะคะ แล้วก็ส่วนที่เป็นคำถามนะคะ ตัวอย่างคำถามที่หนึ่งค่ะ การแปรงฟันของคุณ บทความนี้เกี่ยวกับอะไรนะคะ ข้อที่หนึ่ง วิธีที่ดีที่สุดในการแปรงฟัน ข้อที่สอง แปรงสีฟันชนิดที่ใช้ดีที่สุด ข้อที่สาม ความสำคัญของการมีฟันดี ข้อที่สี่ วิธีการแปรงฟันที่แตกต่างกันของแต่ละคนนะคะ เมื่อเราอ่านคำถามแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ไปดูเนื้อหาจากสถานการณ์กันค่ะ ค่ะในคำถามที่หนึ่งนะคะ เขาถามว่าการแปรงฟันของคุณบทความนี้เกี่ยวกับเรื่องใดนะคะ เราก็จะมาดูเนื้อหาจากสถานการณ์นะคะ และก็ให้หาประเด็นสำคัญหรือใจความสำคัญจากบทความนะคะ แนวทางการหาคำตอบในข้อที่หนึ่งนะคะ อ่านและทำความเข้าใจเนื้อหานะคะ ก็คืออ่านบทความอย่างละเอียดนะคะ เพื่อความเข้าใจแล้วก็หาใจความสำคัญนะคะ จากนั้นนะคะก็เน้นสังเกตประโยคที่สรุปหรือแนะนำวิธีการนะคะ อย่างเช่น การแปรงฟัน สอง นาทีโดยไม่แปรงฟันแรงจนเกินไป ให้ผลดีที่สุดนะคะ แล้วก็ดูคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญนะคะต่อไปนะคะก็คือระบุใจความสำคัญนะคะ ใจความสำคัญหลักของบทความนี้นะคะ ก็คือวิธีการแปรงฟันที่ถูกต้องและมีประสิทธิภาพที่สุดนะคะ เมื่อเรารู้แล้วนะคะว่าใจความสำคัญของบทนี้เกี่ยวกับอะไรนะคะ จากนั้นเราก็มาเปรียบเทียบตัวเลือกคำตอบนะคะ ตัวเลือกที่หนึ่งนะคะ วิธีที่ดีที่สุดในการแปรงฟันนะคะ อันนี้เหมือนจะสอดคล้องกับใจความหลักนะคะ ต่อไปค่ะ ตัวเลือกที่สองนะคะ ก็คือ แปรงสีฟันที่ดีที่สุดนะคะ อันนี้ก็ไม่ได้กล่าวถึงในบทความนะคะ ก็ตัดตัวเลือกออกไปนะคะ ข้อที่สามนะคะ ก็คือความสำคัญของฟันดีนะคะ ก็คือ ไม่ใช่ใจความหลักนะคะ แต่ว่าเป็นผลพลอยได้จากการแปรงฟันที่ถูกวิธีนะคะ ส่วนข้อที่สี่นะคะ วิธีการแปรงฟันที่แตกต่างกันนะคะ บทความนี้ก็ไม่ได้พูดถึงการเปรียบเทียบวิธีการแปรงฟันของแต่ละคนนะคะ สรุปแล้วนะคะ ในข้อที่หนึ่งนะคะ เราจะตอบข้อที่คำตอบก็คือข้อที่หนึ่งนะคะ ก็คือวิธีที่ดีที่สุดในการแปรงฟันนะคะ ซึ่งจะตรงกับใจความหลักมากที่สุดนะคะ เฉลยนะคะ ในคำถามที่หนึ่งนะคะ ก็การแปรงฟันของคุณนะคะ บทความนี้เกี่ยวกับอะไรนะคะ สรุปแล้วตอบข้อหนึ่งนะคะ วิธีที่ดีที่สุดในการแปรงฟันนะคะ ก็คือตรงกับใจความหลักของบทความนี้นะคะ ต่อไปค่ะ คำถามข้อที่สองนะคะ นักวิจัยชาวอังกฤษแนะนำว่าอย่างไรนะคะ เราก็อ่านคำถามแล้วเราก็ไปค้นหาข้อมูลจากบทความเช่นเดิมนะคะ ข้อที่หนึ่ง แนะนำว่าคุณแปรงฟันได้บ่อยเท่าที่จะแปรงได้ ข้อที่สอง แนะนำว่าคุณไม่ควรพยายามแปรงลิ้น ข้อที่สามนะคะ แนะนำว่าคุณไม่ควรแปรงฟันแรงเกินไปนะคะ ข้อที่สี่นะคะ แนะนำว่าคุณควรแปรงลิ้นให้บ่อยกว่าฟันนะคะ แนวทางการหาคำตอบในข้อที่สองนะคะ นักวิจัยชาวอังกฤษแนะนำว่าอย่างไรนะคะ เราก็ไปหาข้อมูลจากบทความนะคะ ซึ่งในบทความนะคะ ได้ระบุว่าการแปรงฟัน สอง นาทีโดยไม่แปรงแรงเกินไปให้ผลดีที่สุดนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาเปรียบเทียบตัวเลือกนะคะ ในข้อที่หนึ่งนะคะ แนะนำว่าคุณแปรงฟันได้บ่อยเท่าที่จะแปรงได้นะคะ ซึ่งในบทความนะคะก็ไม่ได้แนะนำให้แปรงบ่อยที่สุดนะคะ ส่วนข้อที่สองนะคะ แนะนำว่าคุณไม่ควรพยายามแปรงลิ้นนะคะ ก็ ในข้อที่สองนะคะ บทความแนะนำให้แปรงลิ้นนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ห้ามแปรงนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่สามนะคะ แนะนำว่าคุณไม่ควรแปรงฟันแรงเกินไปนะคะ ในข้อนี้นะคะ ก็ เหมือนจะสอดคล้องกับบทความนะคะ เพราะว่าในบทความแนะนำว่าไม่ควรแปรงฟันแรงจนเกินไป จะให้ผลดีที่สุดนะคะ ส่วนข้อที่สี่นะคะ แนะนำว่าคุณควรแปรงลิ้นให้บ่อยกว่าฟันนะคะ ในข้อที่สี่นี้นะคะ แนะนำให้แปรงลิ้นนะคะ แต่ว่าไม่ได้บอกว่าควรแปรงบ่อยกว่าฟันนะคะ สรุปแล้วนะคะ ในข้อนี้ตอบข้อที่สามนะคะ ซึ่งตรงกับบทความนะคะ ซึ่งตรงกับบทใจความหลักนะคะ ที่ระบุไว้นะคะ เฉลยคำถามข้อที่สองนะคะ นักวิจัยชาวอังกฤษแนะนำว่าอย่างไรนะคะ จากบทความแล้วนะคะ ข้อที่สามมีความตรงกับใจความสำคัญมากที่สุดนะคะ ก็คือแนะนำว่าคุณไม่ควรแปรงฟันแรงเกินไปนะคะ สรุปแล้วตอบข้อที่สามนะคะ คำถามข้อต่อไปค่ะ ข้อที่สามนะคะ ถามว่าทำไมเราจึงควรแปรงลิ้นตามคำกล่าวของเบนฮันเซนนะคะ แนวทางการหาคำตอบในข้อที่สามนะคะ ซึ่งข้อสามจะเป็นข้อสอบแบบเปิดนะคะ ที่ให้นักเรียนได้แสดงความคิดเห็นนะคะ ซึ่งมีวิธีหาคำตอบดังนี้ค่ะ หนึ่งเลยนะคะ ก็คือค้นหาข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการแปรงลิ้นนะคะ ประโยคที่สำคัญเกี่ยวกับการแปรงลิ้นนะคะ ก็คืออย่าลืมลิ้นของคุณด้วย มันสามารถสะสมแบคทีเรียได้มากทีเดียว ซึ่งเป็นสาเหตุของกลิ่นปากนะคะ อันนี้ก็คือประโยคที่สำคัญที่เกี่ยวกับการแปรงลิ้นนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาสรุปคำตอบนะคะ สาเหตุเหตุผลที่เราควรแปรงลิ้นก็คือเพื่อลดแบคทีเรียนะคะที่สะสมบนลิ้น ซึ่งช่วยป้องกันกลิ่นปากนะคะ
การตอบคำถามในข้อนี้นะคะ เราจะตอบอย่างไรให้ได้คะแนนเต็มนะคะ ในการตอบเราจะต้องอ้างถึงแบคทีเรียหรือกำจัดกลิ่นปากหรือจะอ้างถึงทั้งสองอย่างก็ได้นะคะ การตอบคำถามนะคะ อาจจะถอดความหรือจะยกมาเป็นประโยคจากเนื้อเรื่องมาตอบโดยตรงก็ได้นะคะ อย่างเช่น เพื่อกำจัดแบคทีเรีย ลิ้นของคุณอาจสะสมแบคทีเรียได้ แบคทีเรีย เพราะคุณสามารถหลีกเลี่ยงการมีกลิ่นปาก เพื่อกำจัดแบคทีเรียและหยุดการมีกลิ่นปาก อันนี้ตอบทั้งสองอย่างนะคะ มันสามารถสะสมแบคทีเรียได้มากทีเดียว ซึ่งเป็นสาเหตุของกลิ่นปาก อันนี้ก็ตอบทั้งสองอย่างนะคะ นี่ก็เป็นการตอบคำถามที่จะได้คะแนนเต็มค่ะ
มาดูตัวอย่างการตอบคำถามในข้อที่สามกันนะคะ ข้อที่สามเป็นคำถามที่ให้นักเรียนได้ แสดงความคิดเห็นนะคะ ถามว่าทำไมเราจึงควรแปรงลิ้นนะคะ ตามคำกล่าวของเบนฮันเซนนะคะ เราอาจจะตอบแบบนี้ก็ได้นะคะ อย่างเช่น เราควรแปรงลิ้น เพราะลิ้นสามารถสะสมแบคทีเรียได้มากซึ่งเป็นสาเหตุของกลิ่นปากตามคำกล่าวของเบนฮันเซนนะคะ อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างการตอบคำถามนะคะ นักเรียนสามารถตอบได้แตกต่างจากตรงนี้นะคะ แต่ว่าตอบให้ตรงกับประเด็นที่ถามแล้วก็ใจความหรือเนื้อหาของบทความด้วยนะคะ สรุปแนวทางการทำข้อสอบ PISA ความฉลาดรู้ด้านการอ่านนะคะ ก็คืออ่านคำถามอย่างละเอียดให้เข้าใจนะคะ จากนั้นก็ไปศึกษาเนื้อหาจากบทความที่กำหนดให้นะคะ แล้วก็มาวิเคราะห์ตัวเลือกแต่ละตัวเลือกนะคะ ให้สอดคล้องกับโจทย์มากที่สุดนะคะ จากนั้นนะคะก็เปรียบเทียบและเลือกคำตอบที่ถูกต้องนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าเป็นข้อเขียนนะคะ ก็เขียนตอบให้ตรงประเด็นนะคะ แล้วก็มีการยกตัวอย่างประกอบให้สมเหตุสมผลนะคะ หรือตามที่โจทย์ต้องการนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ คุณครูก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ ว่าจะเป็นประโยชน์กับนักเรียน และก็ผู้ที่สนใจศึกษาความรู้เกี่ยวกับข้อสอบ PISA ด้านการอ่านนะคะ คลิปนี้คุณครูก็ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ